สวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดักดักดักกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ก็คือจะมี เอ็ม โฟร์ มาใหม่แล้วนะวันที่แปดนี้นะครับเอ้ยวันที่แปดนะครับใช่ผมซึ่งผมเติมแน่นอนนะแล้วก็อย่าลืมโปรของทาง RICHMAN SHOP นะผมก็ตอนนี้มีบอล Gold Silver ผมไม่เติมทั้งหมดสามให้เกตเลยนะแล้วก็สามารถผ่อนของทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP หรือว่าเติมผ่านของทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP ก็ถูกมากๆด้วยผมหรือว่าเติมผ่าน ไลน์ก็จะเป็น at RICHMAN SHOP ก็อย่าลืมไปเติมมันด้วยนะทุกคน <coughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นสไนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้
โอเคครับผมรับทราบครับมีคนไหมครับเพื่อน
ไม่เห็นเลยนะพี่
โอเคครับผมอันนี้เพื่อนเล่นคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับมาคนเดียวพี่
เพื่อนสนใจมาเล่นที่ห้องผมป่ะครับ
โอ้ยพี่ผมเล่นไม่เก่งหรอกพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสอนให้ครับผมสอนเก่งนะสอนเก่งมากครับ
อืม
ที่ห้องผมมีเน็ตมี Netflix ด้วยนะครับเล่นไปแล้วก็ดูหนังไปได้ด้วยครับเอาไหมเอาไหมครับเดี๋ยวผมสอนให้ครับ
ผมเล่นแค่แค่ก็พอแล้วพี่ชาย
เพื่อนไม่รับเราเลยรับเราหน่อยเอ้ยเรามีรถสี่อยู่นี่ว่ะเราก็ไม่ดูเลยโอ้โหตาไม้ตาเรือนเดี๋ยวนะตาม้าตาเรือนมันต้องพูดว่าไงนะตาไม่อะไรนะตาไม้ตาเรือนตาร้ายตาเรือนตาฟ้ายตาเฟือนตาคล้ายตาเฮือนมันต้องพูดว่าไงนะทุกคนตาไม่ดีตาร้ายตาเลือนมันต้องพูดว่าไงวะตาคล้ายตาเฮือนเหรอตาคล้ายตาเฮือนตาตาอะไรวะตาแบบไอ้ที่มันหมายถึงว่าตาไม่ดีอะตามาตาเหลือนเออนั่นแหละโอ้โหนั่งคิดตั้งนานโอเค thank you ไปอะไรครับผมปะตามาตาเหลือนโอเคมันมาจากหมากรุกโอเคครับผม <laughs> What the fuck โอเคครับผมไปเอ้ยไม่ดีไม่ดีเราต้องห้ามพูดคำว่า what the fuck นะครับทุกคนโอเคไปฮัลโหลเพื่อนไปเดี๋ยวเราไปหา something right now กันดีกว่าข้างหน้าเราเพื่อนว่าเราเจอใครไหมครับ
เจออยู่มั้งพี่
เจออยู่นะส่วนมากเพื่อนจะดู stream ช่วงไหนบ้างครับเนี่ยหรือว่าดูหรือว่าดูเรื่อยๆครับ
ก็ดูนะพี่เฮ้ยพี่บอสช่วงเย็นนี่แหละพี่
อ๋อ ด้านซ้ายครับเพื่อน
เฮ้ยพี่มี
โอ้โหลืมไป ลืมไปว่าเราเราใช้ปืนนี้อยู่ I'm sorry เพื่อนเอายาไหมครับผมดรอปให้เพื่อน
มีอยู่พี่มีอยู่ บอกกันมามั่งพี่ชาย
ดีเอาครับผมขึ้นขึ้นแล้วครับ
ไปไปไปพี่
มันอยู่ตรงไหนเพื่อน
ไปเลยครับ
เห็นตัวปอ
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
ด้านซ้ายเพื่อนตัวนึง
นั่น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 พี่สโมกสโมกสโมก หมดแล้วมั้งพี่
ยัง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 มีอีกตัวนะครับ เจ็บมากครับ ตรงเนี้ย
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
อืมชงเลยพี่
หืม
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ชกเลยเหรอ เอาไงเดี๋ยวเพื่อน
ผมไม่เห็นอะ
หลังต้นหลังต้นไม้ครับ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
เพื่อนขับเพื่อนขับรถไปชิดมันมันได้นะครับ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ได้พี่ เดี๋ยวผมไป
โดนหัวเม็ดนะครับเพื่อนไปตรงที่ตรงที่ผมมาครับเดี๋ยวผมล็อกให้เดี๋ยว
ได้ได้ได้พี่
ตรงนี้นะนี่นี่นี่
ต้นไม้นี่ป่ะพี่
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
โอเคสวยครับผมล็อกไม่ค่อยดีเลยโทษเลย ต้องใช้กุญแจตาโซโลซะละ ถ้าจะล็อกขนาดนี้
อืม
ยัง ยังไม่จบอีก วนมาอีกดีครับผม เออใช้ปืนนี้ตั้งแต่แรกก็จบละ ฮัลโหลเพื่อนเราโดนยิงนะครับ
อยู่ไหนอะพี่
อ่าหน้าครับด้านด้านขวามือครับผม
ไหนอะ ขวาตรงไหนวะ
ผมพูดผิดครับพี่ ด้านซ้ายมือครับพี่ พี่คะหลิงนะครับ น้องหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งครับ ขึ้นรถเลย อ๋อ ถามชื่อพี่เหรอไม่น่าคุ้นนะเพราะเขาดูแต่พี่วอกับพี่จีนายนะครับถ้าเขาดูผมมาแปลกแล้วทุกคน เขาไม่น่าจะดูนะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเล่นอย่างนี้ เพื่อนขึ้นรถก่อนเอ้ยไม่ใช่ขึ้นบนบ้านก่อนขึ้นบนบ้านก่อนเลยครับ นอนหนึ่งครับเพื่อน
ปล่อยมันน็อกไปเลยพี่
โอเคครับโอเคครับ
ผมยืนดูพี่เล่นก็ได้มั้งเนี่ย
ใช่
Awesome.
สวยครับสวยครับ สวยมากเลยครับ อะไรครับเพื่อน เมื่อกี้เพื่อนพูดว่าไงนะครับ
ผมปล่อยให้พี่เล่นคนเดียวก็ได้มั้ง
ไม่ดีมากครับเพื่อนไม่ดีครับไม่ดีครับ ถ้าพูดดังๆ
อะไรนะ
ถ้าเกิดพูดดังๆ
ดังไงพี่
อ๋อพูดดัง
ดังดังไง
พูดดังๆใช่ไหม เยี่ยมเลย
ใช่ เยี่ยม
พี่ไปผมว่าเราไปหารถกันดีกว่าครับ จริงๆ เวลาผมพูดจบมันต้องคือมันต้องมีเพลงขึ้นด้วยนะ ตื้อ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 พี่ครับมีคน พี่ครับ
ไหนพี่ไหน
ข้างบนหัวแล้วครับ พี่ครับ
ไหนวะพี่
เจ็บมากครับพี่
แป๊บนึงพี่ผมกำลังไปผมกำลังไปครับ
อยากโชว์สไนเหรอเพื่อนสไน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วไม่อยากโชว์แล้ว เพื่อนมาเรา เพื่อนเราวิ่งไปด้วยกันได้นะ
ไหนพี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ นอกพี่นอก
สวยเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่แหละเพื่อนแท้ผม เพื่อนว่าผมพอจะเป็น
เฮ้ยพี่มีรถไหม
เจ็บมากครับ เพื่อนชาร์จฮัลโหลชาร์จชาร์จชาร์จอย่าให้มันปั๊มยาได้หรือว่าตายไหม
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
จริงจังตัวเดียว
ตัวเดียวปะ ตัวเดียวเนี่ยศพอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Marked a location.
พี่มันเจ็บมากแล้ว เอามาเลยเอามาเลยตัวเดียวพี่เจ็บมาก
โหคนละทิศกัน
สวย
ให้มึงนะ
จ้า
เบอร์สองถ้าเกิดอยากให้ชุบต้องพูดว่าไงนะ
ช่วยผมหน่อยครับ
โอเคนี่แหละครับคือ keyword ของการชุบ นี่ถ้าเพื่อนพูดผิดนะมันจะชุบ ไม่ได้ครับผม
โดนระเบิดด้วยปะ
Marked a location.
มันไม่ถึงขนาดนั้นครับอันนั้นก็โหดร้ายเกินครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขับเป็น
พี่มีรถมาหลังพี่
น็อกครับเพื่อน เพื่อนระวังขวา
Awesome.
อุ้ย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 
มันยิงได้เหรอ
ยิงได้พี่ยิงได้
เบอร์สามเบอร์
เรียกเข้ามา
อะไรวะน่ะ มันยิงได้ไง
โดนหลังพี่
ลังไหน เจอปะ
ไม่เห็นเลยพี่ หลังมา
ตาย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 
สวยพี่
ตายละตายละตายละ
ครับผม
ปั๊มยาครับ อย่าให้การยิงของผมมันสูญเปล่านะครับ โอเคไหม
ได้ครับพี่ชาย
โอเคครับผม
สุดยอดไปเลยครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผม ผมเห็นเพื่อน รอดผมก็ ดีใจแล้วครับ
เค เอฟ ซี เลยครับ
เพื่อนหิวเพื่อนหิวไก่เหรอครับ
หิวครับหิว ตรงนี้ช็อตครับพี่ชาย ผมรอพี่ก่อนดีกว่า
ดีนะยังไม่ยิงแตกคนนี้ เอามาเป็นกำบังได้อยู่ เพื่อนเช็คโซนโซนหน้าหน่อยเดี๋ยวว่ามีว่ามีคนไหม
แถวผมไม่มีแล้วพี่
แน่ใจนะ ชัวร์ปะ
ชัวร์ชัวร์พี่แต่มันอยู่นอกวงแล้วพี่มันอยู่ขอบวงอะ
น็อกหนึ่งครับ
ตรงไหนพี่
ไกลๆครับน็อกสองครับ
เกินไป นะ
เพื่อนครับระวัง มันเจ็บอยู่ครับ เพื่อนดูหลังให้ผมหน่อยหน่อยนะผมฝากดูหลังหน่อย การหลังให้ผมได้ก็คือเราก็เหมือนจะชนะละ
ได้พี่ได้ ผมดูให้
ไม่สโมกตรงเนี้ย ไม่มี เพื่อนครับเอารถมอไม่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
Watch out!
สิบตัว กลัวหลังอย่างเดียวอ่ะใช่
วงมาพี่ มีมอไซค์นะ
อ่ะครับ เพื่อนข้างหน้ามันจะวิ่งมาดักเหรอ ข้างหน้าเนี่ยเนิน รอรอไม่ไม่รอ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 
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
มันโดนหลังยิงใช่อย่างนั้นแหละ มันมันต้องโดนหลังยิง
หลังไม่น่ามีป่ะ นี่ไง
เจ็บครับน็อกเอ้ยตายเลย เพื่อนต้องขับรถอะ น็อกครับ ไกลๆครับอุ้ย
มัน
เพื่อนขับรถไปเล่นบ้านไปเร็วๆด่วนๆเลย เพื่อนขับรถไปเล่นบ้าน
ได้ครับพี่ชาย
เพื่อนเช็คหลังเลยนะ
นะครับ จะมีรถน้ำบนพี่รถรถรถ
Marked a location.
ร่วงพี่
ซ้ำได้ไหม
ไม่เห็นตัวมันเลย
ไม่เป็นไร
อุ้ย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 
โอ้โหสเปรย์ผิดหมดเลย เพื่อน เพื่อนดูบนให้ผมหน่อยดิ
วิ่งมาแล้วพี่ลงลงมา
ตายครับ
ตายแล้วพี่ บนก็ตายแล้วพี่ ไอตัวที่ยิงตกรถอ่ะ
เรียบร้อยครับจีจี
เอ้า
ผมยิงไปหกตัวเองครับเพื่อน
Victory belongs to us.
จีจีครับผม
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่ อดเกินพี่ชาย
ขอบคุณครับ ก็ไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเล่นเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้นะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ say goodbye นะครับทุกคนฝันดีครับผมบ๊ายบาย